จอบอเธอไม่ได้นะ
เธอกลัวอะไรเรือฉันจะชนไหม
จะไม่ให้ฉันกลัวได้ไง โอ้ย
จะไม่ให้ฉันกลัวได้ไง เออเธอไม่ต้องกลัวเธอไปกับฉันทางเรือจะชนอีกแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
เอาหมาเห่าแล้วครับ เห่าชุดแหละ มาเห่าชุดแหละ หมาน่าจะเห่าชุด ปกติใครลงก็ไม่เห่า อุ้ยทำไมพี่น้ำไม่เป็นเหมือนเราเลยอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
เขาเข้ามาแบบไม่ต้องมีใครช่วย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่บนถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะคะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปถนนเทียนทะเลซอย 30 นะคะ เป็นที่ตั้งของคาเฟ่นะคะ ชื่ออะไรนะคะ คาเฟ่คุณครูพอลลี่คะ
ชื่อว่า Beachy Beach
โอ้โห เป็น
สมาชิก
สมาชิกนะคะ คุณครูจำปูนนะคะ คุณครูเปรี้ยว คุณครูน้ำ
และคุณครูพอลลี่
และคุณครูพอลลี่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 นะคะ คุณครูหมูนะคะ คุณครูหมูสุดหล่อเป็นพลขับในวันนี้นะคะ สำหรับคาเฟ่นี้นะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านทานทะเลนะคะ ร้านจะอยู่ถัดจากร้านทานทะเลไปอีกนิดนึงนะคะใกล้จะถึงแล้วนะคะ
ต้องขับชิดซ้ายไว้นะคะระวังเลย
ลงสะพานแล้วร้านจะอยู่ซ้ายมือเลยนะคะ ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะครับที่เที่ยวบ้านเรา
ถึงแล้วนะคะ Beachy นะคะชื่อร้านของเขา Beachy Beach นะคะเป็นร้านที่เปิดใหม่นะคะก็เปิดได้ประมาณสัก 20 วันแล้วนะคะเราจะพาไปเดินชมบรรยากาศของร้านนะคะ วันนี้เรามากันหลายคนนะคะ ให้สาวๆนำหน้านะคะ นี่นะคะสะพานทางเดินของเขา ถ่ายรูปก่อนนะฮะ สวยแล้วเอาเดินต่อนะฮะ Beachy Beach นะคะชื่อร้านของเขานะคะเป็นร้านที่เพิ่งจะ เสร็จนะคะเพิ่งจะ สร้างเสร็จแล้วก็เปิดได้ไม่นานนะคะก็น่าจะได้ยังไม่ถึงเดือนนะคะ ก็ลักษณะเด่นของร้านก็จะเป็นหาดทรายนะคะจำลองหาดทราย แล้วก็มีที่นั่ง รับลมเย็นๆนะคะชมป่าชายเลนบางขุนเทียนนะคะ ตรวจวัดอุณหภูมิเรียบร้อยนะคะเราก็ไปหาที่นั่งกันค่ะนี่บริเวณของร้านนะคะเรามากันในเวลา 4 โมงเย็นนะคะ เราจะเดินไปดูที่นั่งโซนด้านในกัน ตรงนี้เป็นหาดทรายนะคะ ทรายจริงๆนะคะ ทรายแบบที่เราไปเที่ยวทะเลเลยนะคะ
มีเมนูเยอะเลยนะคะ มีทั้งของหวาน
น่ากินอาหารทะเลสดๆทั้งนั้นเลย
อาหารทะเลเยอะแยะเลย
อาหารทะเลเยอะแยะเลย แต่เราจะสั่งลีโอขวดนึงนะคะ
เอายำวุ้นเส้นไหม
ยำวุ้นเส้นค่ะ ยำวุ้นเส้นทะเลเนาะ
รวมนะคะ
เอาของมากินเล่นก็ดีนะ
กินเล่น
ไม่พวกแกสั่งเลยเพราะพี่กินได้อยู่แล้ว
ได้ค่ะนี่ค่ะ
มีไก่ป๊อป spicy นะคะเมนูเยอะมาก
นี่ไงมัน
มีอะไรแนะนำบ้างคะ
ไก่ติดเกาะนี่หรอพิซซ่าก็อร่อยค่ะ
พิซซ่าอะไรคะ
เป็นบางกรอบค่ะ
อ๋อ
มีทั้งหมด8
ชอบไหมนักเก็ตอะ
น้ำชาคุณชอบกินพิซซ่าฮาวายเอียนไหม
เอาไหม ตอนนี้สาวๆเราเมื่ออิ่มแล้วก็เริ่มหาเรื่อง เสียตังค์นะคะ นี่นะคะ กำลังสั่งอะไรนะ ดอกไม้วันวาเลนไทน์
ซานตาคลอสคริสต์มาส
อ๋อซันตาคลอสเหรอ เจ๊น้ำหันมาดิเจ๊น้ำ
เจ๊น้ำอะไรนะแต่ก่อนอ่ะ
เจ๊พอลลี่ ชุดเข้ากับหาดทราย อันนี้ผู้หญิง
น้องจำปูน
หน้าตาอ่อนที่สุดของเราเขาบอก เป็นพี่สาวของเขา
พี่สาวเขา
อันนี้แม่เรา
แม่เราก็มา
ผู้คุมอันนี้ผู้คุม เดี๋ยวเราจะพาเดินชมบริเวณของร้านนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดพายเรือนะคะ จุดจอดเรือ เรือตรงนี้พายได้นะคะ ไม่เสียตังค์นะคะ พายฟรี อันนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ ร้านนี้ที่ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินไปตรงโซนนี้นะคะ โซนที่เรามองเห็นเนี่ย ตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูปนะคะ ตอนแรกว่าจะนั่งตรงนี้เขายังไม่ให้นั่งนะคะ แต่ถ้าตกเย็นมานี่น่าจะนั่งได้นะคะ ส่วนโซนทางนี้อันนี้วิวดีที่สุด แต่ไม่ค่อยจะว่างนะคะ นี่วิวของเขา มี 6 ที่นั่ง เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกโซนหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราสั่งอาหารไปนะคะ ก็จะมี พิซซ่า นักเก็ตทอดมันนะคะ แล้วก็ ยำวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็น้ำ ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวอัญชันปั่น เสาวรส ปั่น อิตาเลียนโซดาอะไรพวกนี้รวมถึงเบียร์นะคะ ทั้งหมดราคา 1,600 บาทนะคะ ก็อาหารของที่นี่ถือว่ารสชาติใช้ได้นะคะ รสชาติดี ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะฮะ เดินตรงขึ้นมาฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้เป็นลานดนตรีสด ดนตรีสดเขาจะมีในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ตรงมุมนี้ก็วิวดีนะคะ ถ้านั่งตรงลานนี้ก็มองไปก็เราก็จะเห็นวิวที่นั่งตรงฝั่งที่เราเดินมานะคะ ตรงหาดทราย ก็โอเคนะคะ ใครที่ชื่นชอบร้านบรรยากาศแบบชายทะเลบางขุนเทียนนะคะ ก็ลองแวะมานะคะ Beachy Beach ซึ่งเป็นร้านเปิดใหม่นะคะ อยู่บนถนนบางขุนเทียนชายทะเล ตรงมาจากถนนพระราม2นะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเส้นบางขุนเทียนชายทะเล ขับรถตรงมาผ่านไฟแดงประมาณ2ไฟแดงนะคะ แล้วสังเกตด้านซ้ายมือนะคะ ประมาณซอยเทียนทะเล30จะเห็นร้านทานทะเลซีฟู้ดก่อนนะคะ เมื่อเจอร้านทานทะเลซีฟู้ดเนี่ย เรามาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะถึงร้าน Beachy Beach นะคะ ที่ถ่ายรูปเยอะนะคะ เราอยู่จนถึงเย็นเลยนะคะ นี่บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ไฟเขาเปลี่ยนสีได้นะคะ ตรงสะพาน ก็โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ